One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับส้มจี๊ดนะคะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาดูรถหล่อคันนี้ค่ะ ดี บี แอล XLT เกียร์ออโต้ค่ะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ชุด Outlander มาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากสกู๊ปด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ เป็นรูปแรดนะคะ รูปแรดเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีดำหรือว่าเป็นสีตัวรถนะคะ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะ กระจังค่ะ เป็นกระจังหน้าของ Ford Raptor นะคะ XLT แต่เราก็แต่งเป็นแบบนี้ได้นะคะ ลูกค้าเลือกเองค่ะ ตัวหนังสือเป็นสีดำขอบเป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็นี่ค่ะพลาดไม่ได้เลยค่ะ กันชนหน้าเหล็กแข็งแรงมากๆนะคะ Outlander พร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะ กันรอบคันเลยนะคะ ตามกันมาเลย ด้านข้างค่ะ เราติดคิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วค่ะ แบบหมุดค่ะ แล้วก็นี่ด้านล่างนะคะ จะเป็นล้อ ลายยอดฮิตนะคะ ลายดอกไม้ ลักษณะคล้ายๆกับดอกไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ขอบจะตัดเงินค่ะ จับคู่กับยางแฮนคุกค่ะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ สวยมาก หล่อมากนะคะ เท่มากเลยนะคะ จับคู่กับชุด Outlander ชุดนี้ ติดครอบแก้มข้างให้กับคุณลูกค้าค่ะ เป็นสีดำค่ะ รถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เครื่อง สองพันสอง เกียร์ หก สปีดค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงบิดค่ะ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ข้อไฟนะคะ เป็นสีดำค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้างนะคะ ติด ราวหลังคาให้กับคุณลูกค้า พร้อมกันสาดสี่ชิ้นนะคะ เราติดตั้งเพิ่มค่ะให้คุณลูกค้า มือจับค่ะเป็นสีดำ พร้อมเบ้ารองมือจับสีดำ โลโก้ Ranger สีแดงค่ะ ติดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วน แล้วก็ดูด้านข้างตัวรถนะคะ เราติดสติกเกอร์ค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามสิบ กว่าลายเลยนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไร แล้วก็ที่จับอยู่นี้นะคะ ก็คือบาร์เหล็กขายาวค่ะ เป็น ที ที วาย ค่ะ แล้วก็มาด้านหลังนะคะ ลายโคลนจะยาวมาถึงด้านหลังเลยค่ะ ข้อไฟท้ายนะคะ ก็ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเพื่อรับกับชุดด้านหน้าด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นข้อไฟท้ายค่ะ พร้อมโลโก้ Ranger นะคะ สีแดง แล้วก็ด้านท้ายค่ะ นี่เคยเห็นกันไหม คันนี้สวยมากเลยนะ หล่อมากเลย ตัวนี้เป็นข้อฝาท้ายนะคะ คำว่า Ford ค่ะ เป็นสีบรอนซ์ค่ะ แล้วก็ตัวพื้นเขาเนี่ยจะเป็นสีดำค่ะ ดำด้าน มาพร้อมกับด้านล่างเนี่ยจะเป็นชุด Outlander เป็นห่วงพร้อมห่วงลากจูงนะคะ กันชนท้ายเหล็ก Outlander ค่ะ พร้อมห่วงลากจูงสองห่วง เซ็นเซอร์เดิมเราก็ติดตั้งให้คุณลูกค้านะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ ก็ติดตั้งให้เป็น สี่ จุดเหมือนเดิมค่ะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ กับรถ DBL XLT นะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมดนะคะ สีที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็มีสีแดงค่ะ สีดำ สีบรอนซ์นะคะ สีขาว แล้วก็สีเทาดำค่ะ สนใจสีไหนนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ส้มจี๊ดนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ค่ะ ส้มจี๊ดยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบแต่งคันแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่รับชม บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!